มาแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ลายนกยูงพระราชินีมาอีกแล้วค่ะ ลูกค้าสั่งตัดเป็นชุดแสกนะคะ ตัวนี้นะคะมีสีครีมสียอดนิยมเลย ลูกค้าสั่งตลอดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ใครอยากได้ผ้าอย่างเดียวนะคะผืนละ 250 บาท ดูสีท้ายคลิปได้เลย ตาเอาไปตัดชุดแสกนะคะ ผ้ากว้างมากๆ กว้างถึง2เมตร30เซนติเมตรนะคะ ส่วนใครที่สั่งตัดชุดนี้มารอรับได้เลยค่ะ